อัลโลไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ ตอนนี้เราก็มีกลุ่มไลน์แล้ว เพื่อนๆสามารถสแกนเข้ามาได้เลยที่มุมขวาบนของคลิปนะคะ ก็เข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารด้วยกันนะคะ วันนี้เราตั้งใจว่าจะผ่านขั้นที่ ห้า ใช่ไหมคะ ตามที่บอกเมื่อวานว่าจะพยายามเล่นให้ผ่าน ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่ผ่านนะคะ <laughs> เพราะว่าเราก็คำนวณไว้แหละว่าจะตื่นเช้ามากด ก็ตื่นเช้ามากดจริงๆนะ แต่ตื่นแล้วกดแล้วก็นอนต่อ มันก็เลยพลาดช่วงเช้าไปเลยนะคะ ช่วงเช้าคือกดแค่ครั้งเดียว แล้วก็ค่อยมาเล่นตอนบ่าย ตอนนี้ก็ได้แค่นี้ทุกคน ยังไม่ผ่าน มันต้องอัพให้ถึง สี่สิบเก้า ตอนนี้อุปกรณ์ฮีโร่เราก็อยู่ที่เลเวล สี่สิบหก นะคะ ต้องอัพอีกอย่างละ สาม ครั้งนะคะ ถึงจะผ่าน ตอนนี้พลังรวม สี่ร้อยสี่สิบ พลังที่แนะนำ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ โอ้แย่จัง มันยังไม่ผ่านขั้นที่ห้านะคะ ยังไม่ได้คัลเลอร์ลาทูล่าเลย นี่ไง ก็มีคนได้ไปแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเหลือเวลาอีก เจ็ด วันนะคะ อาทิตย์หนึ่งมีเวลาให้เล่นอยู่ ก็ชิวๆ ทีนี้เราก็ได้รับรางวัลไปแล้วนะคะ สำหรับเกม เกมเต้นใช่ไหม เราตื่นมาตอนเช้า เรามากดเกมเต้น เออ จนลืมไปเลยว่าวันนี้วันจันทร์นะเนี่ย ตอนเช้าตื่นมาแล้วก็หลับแล้วก็ลืมไปเลย ก็ได้มาฮูฟิลไปแล้วนะคะ แล้วก็อีเวนต์ใหม่มาอาทิตย์นี้ให้ล้อมของตกแต่งนะคะ เราจะได้รางวัลเป็นเพชร สิบห้า เมตรของเรา ของคนอื่นไม่รู้ขึ้นเป็นอะไร อ๋อ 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 จำได้แล้ว ขึ้นเป็นตัวนี้นะคะ เคยเป็น เคยมาในร้านค้าประจำฤดูกาลครั้งที่แล้วนะคะ นี่เป็น ดีเจปอนทีวันไฟแห่งมิตรภาพนะคะ เป็นน้องตัวนี้ ก็อยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ นี่ บ้านของ สโนว์ฟอล นะคะ ก็ไปเล่นได้นะทุกคน มันไม่ยากหรอก ก็ไปหลอมของตกแต่งไว้วันละสองครั้งก็ได้ แค่นี้เอง แต่ว่าต้องเปิดทุกช่องนะ ให้มันได้เจ็ดช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปหลอมของตกแต่งให้มันแต้มถึง สามสิบหก นะทุกคน อย่างน้อยหนึ่งวันวันละสองครั้งนะ เอ้ย อย่างน้อยในวันหนึ่งต้องได้สองครั้ง แล้วก็ทำทั้งเจ็ดวันนะคะ ได้แน่นอน แต่ก็ต้องมีเงินด้วย จริงๆ ต้องมีเหรียญทองด้วยนะคะ ใครที่เหรียญทองไม่พอก็ไม่เป็นไร แต่ใครพอก็ไม่ควรที่จะมองข้ามอีเวนต์นี้ ควรจะเก็บไว้นะ เพราะว่ามันได้ตัวละครด้วยความง่ายดาย แล้วไหนๆก็เหรียญทองมันไม่ค่อยได้ใช้ด้วย ก็มาใช้ในกิจกรรมแบบนี้แหละนะคะ เออเนี่ยเราเก็บเพชรได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เม็ดแล้วนะคะ แล้วเราก็เห็นว่ามีร้านค้าเพชรมาขายนะคะ เป็นโรงละครไฟแห่งมิตรภาพ ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่เมืองไหนไหนดูสิเฮ้ย โพนี่วิลมีแลบฤดูหนาวมาขาย ได้แอปเปิลคูทาวอ๋อ อยู่แคนเทอลอตนะคะ โรงละครไฟแห่งมิตรภาพ เราก็คิดว่าเราอยากเติมอยู่ จะอยู่กี่วันเนี่ย ไม่รู้เลยว่ามาอยู่กี่วันนะคะ โรงละครไฟแห่งมิตรภาพใช้เงินจริง ก็ใช้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ได้เพชรด้วยอีก หนึ่งร้อย เม็ด มันคุ้มอยู่นะทุกคน เพราะว่าผลิตเพชรใช้เวลา ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ก็คิดไปเนาะวันหนึ่งเราก็ได้เพชรอีก สอง เม็ดเพิ่มมานะคะ แล้วก็เนี่ยบวกกับซื้อไปครั้งแรกก็ได้เพชรมาเก็บไว้อีก หนึ่งร้อย เม็ด มันก็น่าสนอยู่ แต่ว่าเราเพิ่งซื้อร้านเพชรไปนี่สิ ร้านนี้เราก็ซื้อมาในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนกันนะ ร้านนี้เนี่ย แต่ว่าใช้เวลาผลิตเพชรนานกว่าร้านเมื่อกี้อีก หรือเปล่า จำไม่ได้ แต่ว่าใช้บูทนะคะ ลดช่วยไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้กดรับไปแล้ว ลืมไปแล้วเหมือนกันว่าใช้เวลาผลิตเพชรเท่าไหร่ อาจจะ สิบแปด ชั่วโมงหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็พอเรารับมาฮูฟิลใช่ไหม เซตนี้เราก็ครบนะคะ ครอบครัวบาดหมาง แล้วก็ได้เกวียนของพิงกี้ไปนะคะ เรายังไม่กดรับ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปช็อต แต่ยังไม่ได้เริ่มทำเลยนะคะ มาดูอันดับ community กัน อยู่อันดับที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ วันนี้ เออ มากดแต่เนื้อเรื่องนะ แต่ลืมกด community ดูสิ ตัวคูณเจ็ดก็ยังไม่ได้กดนะคะ โอเค งั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ มาดูกันว่าเราจะเก็บเพชรได้ทันไหม ตอนนี้ก็ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วเนาะ ก็ขาดอีก สี่ร้อย เม็ด ไม่ถึง สี่ร้อย เม็ด เราก็จะได้ทำการเปย์ตัวละครไนท์แมร์แล้ว เย่เย่เย่ สองตัวนะคะ โอเค ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย